สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Jib Bird Search For นะคะทุกคนวันนี้ค่ะจิ๊บจะไปทำธุระแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะไปแวะหาของกินกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นของกินที่เป็นอาหารเจ ขนมเจ เครื่องดื่มเจนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้จิ๊บกินเจอยู่ค่ะทุกคนแล้วก็เราลอง search แล้วว่ามันมีแบบว่ามีมาออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดแบบว่าพวกอาหารเจหลายๆร้านมารวมกันนะคะแล้วก็มีร้านนึงที่อยากกินมากนะคะก็คือเป็นร้านครัวซองเอ่อชื่อร้าน captain squid นะคะทุกคนซึ่งเขาก็มาออกบูธนะคะในงานนี้ด้วยนะคะเนี่ยก็คือแบบดูแล้วน่ากินมากค่ะทุกคนก็อยากจะไปลองชิมดูนะคะส่วนอย่างอื่นนะคะว่าเอ่อจะได้อะไรทานเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยค่ะเอาครัวซองไม่มีไส้ค่ะหนึ่งแล้วก็ช็อกโกแลตหนึ่งแล้วก็มันหวานญี่ปุ่นค่ะมะพร้าวอ่อน
แกงกะหรี่
แล้วอันนี้เอ่อเอาอันเนี้ยค่ะมันม่วงเจค่ะ
รับกี่ชิ้นคะ
เอาชิ้นเดียว
รับสี่สิบวิอะค่ะ แต่อย่าเอาครัวซองเข้าไมโครเวฟนะคะ
ครัวซองไม่ครัวซองไม่ต้องอุ่นอะไรเลยเหรอคะ
ครัวซองต้องเข้าเตาติ้งหม้อทอดลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค ก็คือเก็บเข้าตู้เย็นได้
ได้ค่ะ แล้วก็ออกมาให้เขาคลายความเย็นแล้วก็อุ่นสองนาที
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาแกะกล่องชิมกันดีกว่านะคะ ตัวครัวซองที่เราซื้อมานะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นแพคเกจจิ้งเขานะคะ ก็จะน่ารักมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ ว่าติดต่อนะคะ มีเพจเขานะคะ ว่าเออเราไปกดตามเขานะคะ จะได้รู้ว่าเขาไปออกบูธที่ไหนนะคะ แล้วก็จะได้ไปตามไปชิมได้นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่เคยกินรสชาติปกติของเขานะคะ เคยไปเจอครั้งหนึ่งแล้วแบบคิวยาวนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ทานนะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะให้มานะคะ เป็นวิธีการเก็บครัวซองกัปตันนะคะ ให้อร่อยเหาะนะคะ ค่ะ อันนี้เขาก็จะให้วิธีการเก็บรักษาครัวซองมานะคะ ก็ง่ายๆก็คือเอามาแช่เย็นนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาออกมาอุ่นนะคะ พวกแบบว่าในเตาอบหรือว่าหม้ออบลมร้อนอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะกินเลยนะคะ แล้วก็ขี้เกียจอุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวลองชิมกันดู แทนแทน ตอนเราหิ้วกลับมาก็จะหน้าเละไปนิดนึงนะคะ จะสั่งมาสี่รสชาตินะคะ อย่างที่บอกอันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นครัวซองรสช็อกโกแลตราสเบอร์รี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราแกะออกมา อันนี้นะคะ ก็ชิ้นแรกนะคะ สามสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมชิ้นแรกกันก่อน เทียม อืม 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 ราสเบอร์รี่หกออกมา อืม อร่อยค่ะทุกคน ก็คือข้างในมันเป็นไส้ราสเบอร์รี่แล้วมันก็เคลือบช็อกโกแลตข้างนอกนะคะ อืม กัดปุ๊บราสเบอร์รี่ไหลออกมาหมด แอบเลียก่อน โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ชิ้นที่สองนะคะ แล้วก็ไปเช็ดมือมาก่อนนะคะ ทุกคน ชิ้นที่สองนะคะ ต่อไปจะเป็นครัวซองมะพร้าวอ่อนเจนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ ราคา เอ่อ สี่สิบสอง บาทนะคะ แต่ว่านี้เราทำหน้ามันเละไปแล้ว นี่ มันจะเป็นครีมอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีแบบน้องแบบน้อง เหมือนแผ่นแผ่นทองนะคะ อยู่ข้างบน อืม อร่อย ข้างในแบบไส้แบบเยอะมากค่ะ อืม ให้ดู <laughs> ก็มีแบบเนื้อมะพร้าวกรุบๆข้างในนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นเหมือนครีมนิดนึงนะ อืม ค่ะ อันนี้ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นครัวซอง เอ่อ มันหวานญี่ปุ่นเจนะคะทุกคน ดูข้างนอกเป็นไง อืม ข้างบนเป็นมันหวาน แล้วก็แสดงว่าข้างในมันไม่มีไส้เนาะ มันกินแบบ อืม อ๋อ ก็คือเป็นครัวซองธรรมดา แล้วก็ไส้อยู่ข้างบนนะคะ ตัวนี้ อร่อย มันแบบหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็กินแล้วก็เข้ากับครัวซอง โอเค เราก็กินแบบอันนี้เลย original นะคะ อันนี้ก็คือแบบ เป็น plain ครัวซองธรรมดานะคะ ไม่ได้มีรสชาติอะไร อืม อร่อย แต่ถ้าไปอุ่นร้อนมันก็น่าจะอร่อยกว่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็เย็นแล้วเนาะ เพราะเราก็ซื้อมาขี้เกียจเอาไปอุ่นนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ชิ้นสุดท้ายอันนี้คือมันจะเป็นมันม่วง อันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเขาบอกว่าต้องเอาไปอุ่นก่อนนะคะ เป็นโคคุมะปังนะคะ เป็นขนมที่ต้องแบบอุ่นนะคะ แป้งมันจะหนึบๆ แล้วก็ข้างในนะคะ มันก็จะเป็นไส้ ไส้มันนะคะ ไส้มันม่วง งั้นเดี๋ยวอันนี้เอาไปอุ่นก่อนนะคะทุกคน เย้ เราก็ทำการอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อ๋อ ชัดเจน ข้างในมันจะเป็นไส้มันม่วง เอาออกมา เป็นน้องมันม่วงข้างในแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบหนึบๆ อันเนี้ยเหมือนที่ไปกินที่ Starbucks เลย แต่ Starbucks ข้างในมันจะเป็นไส้มันหวานสีเหลืองนะคะ กลิ่นก็คล้ายๆกันอยู่นะเนี่ย อันนี้ราคา เจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อชิ้น อืม อร่อย คือตัวแป้งมันจะมีความหวานนิดนึงนะคะ แต่ตัวไส้ไม่ได้หวานมาก รสชาติคล้ายๆของ Starbucks เลย อืม อร่อยค่ะ ทุกคนไปลองชิมกันดูนะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ไปซื้อ มันจะมีขายแค่ช่วง ช่วงเทศกาลกินเจนะคะทุกคน ก็งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย